อยากโดนเออ
พอแล้วไหมอ่ะ
แฮะ
สิบตัวพอแล้ว
ครั้งนี่ไปหลอดการไปซะ
สิบตัวพอแล้วมั้ง
เอ้ยใครมาฮะไม่ให้อภัยหรอกเยอะกว่านี้
ไม่
เอาแมวข้ามา
โอ้ยไม่พอแล้วค่อยไปหาใหม่ไอ้
เอ้ย
แล้วเอาที่เหลือมาด้วยเดี๋ยวมาทอดกิน
แน่นแน่นแน่น
มันเปลือง
โอ้ไก่ก็มีเป็นล้านนี่คุณก็ไม่ทำเหรอ
แมวไข่ว่าน่ารักจริงๆเลยน่าปุกปุ้ย
เพราะแมวมันตกสังสีเป็นสีเขียว
น่ารัก น่ารัก น่า
ดูดูเขาทำดูเขาทำ แล้วแล้วดูดีดูดีไม่มีไม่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 เบ่งผมเลย
ราอุนราอุนราอุน
ไม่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 ก็คือไม่ใช่อะไรนะ
ราน่ารัก โอ้ย
แย่งอ่ะเขาแย่งอ่ะ
โอ้ไอ้ดำนี่ก็น่ารักตุ๊กติ๊กติ๊กติ๊กตุ้งมิ้งมิ้งมิ้งตูนมีมันขี้ไปไกลตีนเลย
เอ้ย แมวใครบอกมา
แมวคุณไงคุณไม่รักมันแล้วเหรอ
เอ้ย เอ้ยผมไม่ใช่
โอ้ย
ผมรักตัวสีขาว
แมวผมแล้ว
ผมเรียกอะไรไม่ใช่แมวคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามา
โอ้ย
เอามา
โอ
อยู่ไห้น
ย อะไรอะไร โอ้ย
ไม่ต้องมาโกรธเลยแมวฉันน่ะ
เดี๋ยวก็ออกเกมไม่นั่งหยิกไข่อยู่เดี๋ยว
เอางั้นก็แมวกูเป็นแมวผมนะแมวคุณเป็นแมวผมนะแมวนะแมวนะ
ไป
เฮ้ย ไอ้ดำลูกพ่อ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่าโอ้ย
ผมของผมอ่ะมันต้องชื่อว่า
no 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 English or Spain เออ
ผมต้องชื่อว่า
ไอ้
ทาร์ตไข่
แฮ่เห็นยังผมข้างเดียวจอดเลยโอ้มันก็ต้องแต่
คุณเอามาเลย ข้างเดียวเอามา โอ้ยผมจะทำกับข้าววันนี้ เอามา ที่เหลือ
อะไร
เอามาหั่น เอามาหั่น
พูดอะไรไหม
เอามาหั่น โอ้จริงเราให้เมียผสมพันธุ์กันได้เลยนะ
แมวผม ถ้ามันทำมันจะกลายเป็นจะขอขายเจ้าของ
แมวผมมันเป็นเกย์เมียผมมันเป็นผู้ชายไม่ต่อก็ได้อยู่
แมวฆ่าเป็นผู้ชายเว้ย
ได้อยู่แหละ ตัดไข่มันเนี่ย กลายเป็นตัวเมีย
คุณจะทำมันไม่ได้
เอามา
แมวผม
อาหารน่ะเอามา
ทำไมวะแมวกินเนี่ยอิ่มเลย
มีเนื้อไหมเอามาด้วย
แมวมันก็ต้องการกินเหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวผมป้อนเอง
ไม่แมวผม
ไม่ <laughs> ไรแมวโง่
เอ้า
ไอ้ยอก
อีเกือบแล้วเกือบแล้ว
น้องน่ารักจะตาย
เกือบเดินหมัด
น้องโคตรน่ารักเลย
เกือบเดินหมัดหมัดหมัดของผมแล้ว
น้องน่ารักแบบโอ้โหโคตรน่ารักบุกปิ๊กกนุกกระดิกจิงกองนองแนงชีวิตตัง
รู้ไหมทุกคน
อะไร
ผมบอกได้เลยว่าเขามีอาหารเยอะกว่าผมอีก
อะไรเนี่ยหาคุณนั่นแหละ
ผมไม่ต้องการอาหารผม
ผมแค่ห่วงสถานที่เฉยๆผมแค่ห่วงสถานที่เฉยๆเพราะว่าตรงนี้ห้องครัวเนี่ยผมเป็นคนจัดคนเดียวไงคุณไม่ได้ช่วยอะไร
ผมมีอาหารในมือผมแล้ว เรานี้คืออาหารทั้งหมด ผมเป็นคนสร้างนะบ้าน
แต่ผมเป็นคนคิดให้คุณสร้างตรงนี้นะ
เออไม่มีบุญคุณเลย
อะไรไม่รู้ว่าคุณอะไรคุณไม่ใช่พ่อแม่ผมนะ
คุณ ผมถองบุญคุณนะ
คุณก็เป็นได้แค่ แมววัดฮะโอ้ยแมวนี่มีเพิ่งมีอยู่กับเจ้าก้องอะ แมวได้มีอยู่กับเจ้าของ
อะไรวะหือแมวแล้วเนี่ย
ต้นไม้หายว่าไปทำว่า ไม่รู้เรื่อง แมววัด ใจ แมว
มานี่ไอ้ไก่ จับไก่
โอ้ยคุณเรียกอะไรคุณอย่าทำไก่ผมเดี๋ยวผมตอบมัวดิ
ตอบเหรอ
ตอบ มัวดิ
ผมไม่ตอบผมเชือด
โอ้ย ดูดิจ้าเดี๋ยวตบทิ้งเนี่ย
<laughs> ผมไม่อยากกูคนร้ายแต่ประเด็นคือไก่มันหนีอ่ะ
โอ้ยแล้วไก่มันหนีมันไม่ได้หนักหัวคนนะนาย
มันหนีมามันหนีไง
ก็มันไม่ได้เป็นไรเนี่ย
มันหนีนอกเรา มันเข้าเราไม่ได้ใครก็ ใครมาทำเราเล็กขนาดนี้
มันไม่ได้เป็นไรแล้วนะแม่
เป็นทีมันออกไปนอกมันออกไปนอกอิสรภาพแล้วใช้แรงงานไม่อย่างนี้
คุณน่ะก็คุณถ้ามันเอามาหน่อยจะข้างคุณก็เป็นรับชอบ
เฮ้ย โตเร็วเร็ว
เออมันบอกเออ
โตเร็วเออ
เออตู้เลยแหละไอ้บ่าวนี่
ต่อยเลย
เดี๋ยวก็จี้แกตูดนี่คุณถู
เอ้ยใครจิกใครผมจิกมันก่อนเลยแล้วกัน
จิกคุณ จิกคุณโอ้ยแมวคุณมันมันมันอยู่กับผมเนี่ย
โอ้ยบ้านเราของมันน้อยอย่างนี้อ่ะ
แมวใครวะมันอยู่กับโอ้แมวใครวะ
นี่บ้านเราเป็นบ้านคนไร้
แมวใครวะ
สิทธิภาพเลยรู้ไหม
แมวใครวะเพื่อนมันมาเนอะหน่อยวะ
เห็นนี่ไหมผู้ช่วยเห็นนี่ปะ เห็นนี่ไหม
อะไร เบลอ เบลอ เบลอก็ตอบพูดดีเลยไป ไปโอ้ย เดี๋ยวก็ออกเกมไปนั่ง
เหล็กแล้ว